สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ในพระธรรมสดุดีบทที่ 111 นะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงสิ่งที่พวกเราเองนั้นได้สรรเสริญพระเจ้า และได้สรรเสริญถึงอะไรถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าถึงความซื่อสัตย์ของพระเจ้าความชอบธรรมของพระองค์ในเรื่องของการที่พระองค์ทรงตั้งข้อบังคับหรือพันธสัญญาของพระองค์และมันเป็นพันธสัญญาชั่วนิรันดร์เพราะฉะนั้นเอง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็นคือพระองค์ทรงเป็นนิรันดร์พระองค์ทรงชอบธรรมดังนั้นสิ่งที่ออกมาจากพระองค์จึงนำให้ชีวิตของเราทั้งหลายเองนั้นเนี่ยได้ดำเนินชีวิตอยู่ในทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์เพราะฉะนั้นเอง เมื่อสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสนำเราไปสู่ทางความชอบธรรมของพระองค์พระคัมภีร์ตอนนี้เองนั้นจึงให้เราเองนั้นได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยชีวิตที่เราเองนั้นได้เริ่มต้นในการที่จะดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้า เราเห็นครับว่าในข้อที่ 10 ได้พูดไว้ว่าความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญาบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ความเข้าใจดี การสรรเสริญพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พระคัมภีร์นั้นใช้คำว่าความยำเกรงพระยาเวห์นั้นเป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญา พันธสัญญาของพระเจ้ามีความเป็นนิรันดร์พันธสัญญาของพระเจ้านำเราไปสู่ทางความชอบธรรมแต่การที่เราเองนั้นจะเข้าใจถึงพระประสงค์ของพระเจ้าการที่เราจะเข้าใจถึง ความชอบธรรมของพระองค์คือการที่เราเองนั้นได้ดำเนินชีวิตโดยการที่เราเองนั้นเชื่อฟังและกระทำตามถ้อยคำของพระเจ้านั่นคือความยำเกรงในพระยาเวห์จะทำให้เราเกิดสติปัญญาคำว่าสติปัญญาในที่นี้คือการที่เราเองนั้นสามารถที่จะนำหลักการความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้ามาเป็นจริงในชีวิตของเราและสามารถที่จะให้ชีวิตของเราเองนั้นเกิดผล นะครับและดำเนินต่อไปสามารถที่จะแบ่งปันสามารถที่จะหนุนใจผู้อื่นนะครับมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างดังนั้นเองบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามเองนั้นก็จะได้รับความเข้าใจบรรดาผู้ที่ดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้าก็จะได้รับความเข้าใจในการที่พระเจ้าเองนั้นจะทรงโปรดสำแดงหมายถึงหัวใจของเราเองนั้นที่เปิดออกกับพระเจ้าเมื่อหัวใจเราเปิดออกกับพระเจ้าพระเจ้าเองนั้นก็เข้ามาทำงานในจิตใจของเราได้ดีง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเอง ประเด็นของหัวใจแห่งการเปิดออกเองนั้นเนี่ยมันก็เลยสะท้อนออกมาครับว่า ชีวิตของเราเองนั้นกับพระเจ้าเองนั้นเป็นชีวิตแห่งการ ยกย่องสรรเสริญพระเจ้าหรือไม่ เพราะการยกย่องสรรเสริญพระเจ้าเองนั้นก็เป็นการแสดงออกถึงหัวใจของเราเองนั้นที่เปิดออก ให้กับพระเจ้านะครับและพระเจ้าที่เราเองนั้นมอบหัวใจให้นั้นเป็นพระเจ้าที่ ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าที่ชอบธรรมเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อและ ข้อ กฎหมายหรือข้อบังคับต่างๆของพระองค์เองนั้น ก็ไม่ได้เป็นข้อบังคับที่โหดร้าย แต่เป็นข้อบังคับที่นำชีวิตของเราเองนั้น ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในทางแห่งความชอบธรรม เป็นชีวิตที่สูงขึ้น เป็นชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เป็นชีวิตที่ พระเจ้าเองนั้นพอพระทัยดังนั้นอยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ชีวิตของเราทั้งหลายเองนั้นให้เราดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงในพระเจ้า คือเชื่อฟังและกระทำตามพระวจนะของพระองค์ทำไมเราต้องเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นชอบธรรม พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง และพระวจนะของพระองค์เองนั้นดำรงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์และมันจะสำเร็จและเกิดขึ้นในชีวิตของผู้ที่เชื่อและวางใจนะครับเราจะเห็นความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าปรากฏชัดขึ้นในชีวิตของท่าน และชีวิตของเราเองนั้นจะเป็นชีวิตแห่งการเกิดผล และเป็นชีวิตแห่งการส่งพระพรของพระเจ้าเองนั้นออกไปสู่คนอีกมากมาย ขอพระเจ้าอำนวยพรในพระวจนะของพระเจ้าที่จะเกิดผลดีในชีวิตของเราทุกๆคนนะครับ ให้เราเองนั้นเติบโตขึ้นในพระคุณแห่งความรักของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ